และคลิปนี้จะพาคุณไปชมกับ Ford สี่ ประตูปี สองพันสิบแปด ซึ่งหยุดก่อน นี่มันคือเกียร์ออโต้แค่ สี่แสนนิดๆเองนะ Ford สี่ประตูเกียร์ออโต้เข้าอีกแล้วค่ะทุกคน เป็นรถที่สวยมาก สีนี่บอกเลยว่าเป็นสีแบบน่าค้นหามากๆเลยกับสีเทาแลมโบแบบนี้ ทุกคนคะ ถ้าทุกคนอยากไปดูแล้วนะคะ ไปพร้อมๆกัน แต่บอกเลยนะว่า คันนี้เนี่ยจะเป็นรถยนต์เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ สวยมาก รถเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด สีสวยๆแบบนี้ บางเดิมทั้งลำแบบนี้นะคะ gadget ทุกอย่างก็จะเป็นรถเดิมๆทั้งลำนะคะ มาแบบไหนจากโรงงานแบบนี้เลยเป๊ะบอกเลยว่าสุดยอดมากแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันค่ะ ในเรื่องของยางในเรื่องของสรีระรอบตัวรถจะประมาณนี้นะคะ เนี่ยสีเทามันเท่แบบเนี้ยอ่ะใครที่ต้องการรถยนต์ที่เป็นกระบะเนาะคุณผู้หญิงใช้ได้ด้วย คุณผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกัน อีกทั้งยังได้ความแรงหรือว่าสเปคที่สายลุยหน่อย เอาอยู่นะ เดี๋ยวมาดูสรีระกันต่อ ก็ด้วยข้างๆนะคะ ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลย รวมไปจนถึงฝั่งของข้างหลังเองโอ้โหข้างท้ายเนี่ยก็คือจุของอะไรเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะคะ แข็งแกร่งนะ เพราะว่า Ford เนี่ยเขาขึ้นชื่อในด้านนี้อยู่แล้ว แต่มันจะคุ้มกับงบมากๆเลยล่ะค่ะ แค่สี่แสนเอง ป้ายแดงเท่าไหร่ไม่รู้แหละหั่นลดเหลือลงมาลงมาครึ่งๆเลย ซึ่งน่าซื้อสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันที่ gadget ข้างในกันดีกว่า ในส่วนของ gadget ข้างในห้องโดยสารประมาณนี้ อย่างที่เห็นนะคะว่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบาะจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ดูกันว่าเวลาเรานั่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เชิญชมเลยนะคะ ก็ใครที่อยากเข้ามาดูรถก็เข้ามาดูตัวจริงที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ ค่อนข้างใช้งานง่ายนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชาย ช่องวางของอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ อืมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เยอะมากๆ นี่ยังไม่พอนะ พอเปิดมาปุ๊บช่องใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะมีช่องเก็บ book service เป็นที่แยกต่างหากด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องใหญ่เอาไว้คอยเก็บสัมภาระนู่นนั่นนี่ เออค่อนช่องเก็บของค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็เรื่องเรื่องของเครื่องเรื่องของช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยจีน่ารับประกันเลยว่าเป๊ะทุกจุดแน่นอนนะคะ ใครที่อยู่ไกลนะคะ มีจองออนไลน์ส่งออนไลน์นะคะ คันนี้แค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เองนะ ย้ำนะคะ เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงสวยสุดๆไปเลยล่ะค่ะ บริเวณเบาะก็จะเป็นเบาะหนังที่นี่เขาทำลายโลโก้มาเป็น Ranger แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย แล้วก็นั่งง่ายสะดวกสะดวก คือค่อนข้างจะกว้างเลยนะคะ ในส่วนของเบาะตรงนี้ค่ะ ชิวๆทางไกลไม่ต้องห่วง เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันแน่นอน โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ในห้องเครื่อง โอ้ ผู้หญิง นี่เปิดเครื่องเช็คเองได้แล้วนะ เพราะว่ามีโช้คอัพนะคะ สาย strong นี่เลยเหมาะมากๆกับคุณผู้หญิงคะ จัดได้เลยนะกับคันนี้จีน่าจะบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ก็เราดูได้เลยนะ เม็ดอาร์คตรงเด้งทุกจุดนะคะ จุดแต้ม คิว ซี หรือแม้แต่ serial number ทุกอย่างจากโรงงานนะคะ ตรงตามมาตรฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จีน่ามีเช็คให้ด้วยนะคะ สองร้อยยี่สิบ จุดทั่วคันก่อนปล่อยรับประกันหลังการขาย แล้วก็มีการตรวจจาก Car Inspection มาให้แล้วด้วยนะคะ นี่ อืม เห็นไหมไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ใช้งานได้นะคะอ่ะอย่างมาจัดก็ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เลย เครดิตดีออกรถเริ่มต้นแบงค์แดงใบเดียวค่ะ ถ้าไม่เชื่อลองมาหาศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ไปละ bye.